ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกัลยาณมิตร พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องมาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง อยู่วัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่กำลังรับชมคลิป ณ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง สาธุค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง ถูกหวยสามโตตรงบนล่างค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแก้บนเนาะค่ะพี่น้อง จะว่ามาแก้บนก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้รับปากกับองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดป่าเขาล้อมไว้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าข้ามแม่น้ำโขงแตกสามโตตรงสิกลับมา มื้อนี้ก็กลับมาด้วยสัจจะวาจาเนาะค่ะ ผู้ใดที่มักซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะค่ะ อันดับแรกก็ต้องรักษาสัจจะวาจา แล้วก็ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆค่ะ บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาได้เนาะค่ะพี่น้อง เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ บางองค์บางท่านเนาะค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากช่วยเหลือเฮาอย่างแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถ้าเฮามีบุญเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีบุญเพิ่นก็บ่กล้าที่จะไปยุ่งกรรมเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น ความเชื่อความศรัทธาไผมัน ฝากไว้ให้คิดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ บ่ว่าจะซื้อหวยรัฐบาลตัวใดก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเด้อพี่น้อง แต่สำหรับตัวข้อยมัก 87 เนาะค่ะ ฝากพี่น้องไว้เนาะค่ะ 5 บาท 10 บาทเนาะค่ะพี่น้อง เล่นตามกำลังเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮามีกำลังบุญส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆครั้งที่มาก็ได้รับคำอวยพรเนาะค่ะ จากแม่ชีเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ลูกมีโชคมีลาภโน่นนั่นนี่เนาะค่ะ ก็ได้รวดเร็วดังใจหมายอีหลีค่ะพี่น้อง ข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะ หมานค่ะ หมานอีหลีค่ะ มื้อนั้นพี่น้อง ก็เลยมาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ อีกหนึ่งจุดก็คือท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ วัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่มาท่านปู่เวสเนาะค่ะ ก็ให้โชคให้ลาภเจี๊ยบตลอดเนาะค่ะ งวดที่แล้วผู้ใดติดตามคลิปเนาะค่ะ ก่อนมื้อหวยออกวันแรงงานเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ได้มีโอกาสเนาะค่ะ มาซื้อลอตเตอรี่อยู่วัดป่าเขาล้อมเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถูกเลขท้ายสองโตเนาะค่ะ เงินได้มาก็หมุนเวียนไปทำบุญเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เลขธูปท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ก็จะเป็น 096 069 เนาะค่ะ เฮงปังอีหลีค่ะพี่น้อง งวดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งว่าท่านปู่จะให้แนวทางไปในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง ขอให้เฮามีจิตใจที่แบบศรัทธามันได้แน่นอนค่ะ ศรัทธาค่ะ โชคลาภปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้แม่น้ำโขงเนาะค่ะพี่น้อง ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ บ่ว่าจะซื้อหวยอิหยังก็ตามแต่ ซื้ออย่างมีสติเนาะค่ะพี่น้อง ใช้สติในการซื้อแน่เนาะค่ะพี่น้อง ซื้อตามกำลังของเฮาค่ะ บอกด้วยความหวังดีค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขมันจะมาในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้อง มันก็แค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อบ่ถืกก็อย่าฮ้ายคนให้แนวทางเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งเจ้าของนำว่ามีบุญส่ำใดเนาะค่ะ ถ้าเฮามีบุญเฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อเลขผู้ใดดอกพี่น้อง ซื้อเลขเจ้าของนี่ก็เอาบ่หวาดบ่ไหวละเงินน่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ระหว่างที่รอหวยเนาะค่ะพี่น้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานทำบุญตามจุดต่างๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวไปกราบพระนอนเนาะค่ะ อยู่บนศาลา แล้วก็ขอพรเนาะค่ะ หลวงตาเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้มีโชคมีลาภ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะ ทำบุญไป บ่มีผู้ใดทำบุญแล้วบ่อยากถืกเลขดอกเนาะค่ะพี่น้อง บางท่านก็เว้ามาว่าให้เจี๊ยบเนาะค่ะ ถ้าคนปฏิบัติอีหลีเขาบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ ขออภัยเด้อค่ะ ขนาดคนที่แบบนุ่งเหลืองห่มเหลือง หรือว่านุ่งขาวห่มขาวก็ยังซื้อเลขให้เลขค่ะพี่น้อง นับประสาอิหยังคนปกติคือข้อยเนาะค่ะพี่น้อง บ่มักก็แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้อง มันสิได้บ่เป็นกรรมระหว่างเจ้าแล้วก็ข้อยเนาะค่ะ คนเฮามีสิทธิ์ที่จะบ่ชอบคนคนนั้น หรือว่าบ่ชอบคนคนนี้ได้เนาะค่ะ แต่ว่าเก็บปากไว้สวดมนต์ทำบุญดีกว่าเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะมาคอมเมนต์ในสิ่งที่บ่ดี เพราะว่าข้อยก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับทำบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญให้ เจ้านี่ก็เหมือนมารชนิดหนึ่งเนาะ ก็อยู่ซื่อๆ ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบุญกุศลครั้งนี้ส่งไปหาคนที่บ่ชอบเฮา หรือว่าเกลียดเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิได้ออกจากชีวิตเฮา เฮาก็จะได้สร้างบุญบารมีต่อ บางคนก็บ่มักในคำเว้าเจี๊ยบก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ บ่มักก็แค่เลื่อนผ่าน แต่เจตนาลึกๆ ของข้อยก็พาทำบุญนั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้มีหยัง พาทำบุญแล้วก็ให้โชคให้ลาภ ตามวัดต่างๆ สถานที่ต่างๆ ที่พอจะให้โชคให้ลาภได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งค่ะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับบุญค่ะ บุญเท่านั้นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ บนศาลาเนาะค่ะ มาขอพรพระนอนเนาะค่ะ พระปางประจำวันเกิดวันอังคารเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเจี๊ยบเกิดวันพฤหัสเนาะค่ะพี่น้อง ปางสมาธิ อันนี้เพิ่นก็สตาฟไว้เนาะค่ะ หมาจะแม่นเฮ็ดได้คือแฮงค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนโชคดีค่ะ เงินที่ได้จากโชคลาภก็ทำบุญเติมน้ำมูกน้ำมันโน่นนี่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เทวดาเพิ่นเห็นค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดดีทำดี โชคลาภเพิ่นประทานให้แน่นอนค่ะ เพิ่นบ่ให้คนชั่วดอกพี่น้อง โชคลาภน่ะ ถ้าเฮาเป็นคนดีแล้วบ่ต้องย้านค่ะ บ่ต้องย้านอดอยาก บ่ต้องย้านความทุกข์ความลำบากค่ะพี่น้อง ไปไสปู่ย่าพญานาคราช องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซ่อยเหลือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มาตั้งจิตอธิษฐานอยู่เสาค่ะพี่น้อง ให้ถืกเลขสาม